สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น efootball นะครับ ก็ ตอนนี้ผมอยู่ Division สาม แล้วนะครับผมก็ rank เพิ่งรีนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแรกของ Division สาม ของผมนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ เกมนี้นะครับก็คือเกมแรกของ ดี สาม นะครับ ซึ่ง เกมนี้ผมเจอ match ending นะครับ ก็คือผมเล่นแล้ว ผมยิงเขาใช่ไหมครับ ยิงปุ๊บมันก็หมุนเลยครับ หมุนแล้วก็ขึ้น match ending เลย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เขาตั้งใจทำหรือว่ามันเป็นที่เกมหรือว่าอะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจแล้วก็ไปดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เริ่มเคลียร์ครับ ฝั่งเขาเคลียร์ก่อน เอโตมาที่เปดี้ ปูโย ลางมา เอโตครับ เบิ้ลมา เปกูมี่ดักได้ครับ โอ้ย นึกว่าตูรามจะแย่งได้ แต่ว่าอันนี้เขายิงมาไม่มีอะไรครับ พี่เดเช็คออกบนไป เมสซี่ โอ้หลอดช่องมาได้ครับ ไปที่นี่ ดีนมา นี่มาหาหาเพื่อนอยู่ครับ โอเค ขึ้นบนไปครับ เป็นไว้ เมสซี่ โอ้โหติดครับโอเคเขาสวนมาครับ โอ้ยตุลามยังแย่งได้ครับ โอ้ยโดนสวนแล้ว โอเคเอโต้ เขาแทงมาจังหวะนี้ ปีเตอร์เช็คเตะออกมาก่อน โรดี้หม่งได้ โอเคม้วนออกมาขึ้นบน เป็นไว้ เมสซี่เฟชช็อตโอ้โห ติด หาตุลาม ไปที่นี่ โอ้ติดครับอาโคดักได้ เขาจะสวนครับ ริวาโดโอ้โหติดโรดี้ อ่ายังได้อยู่ เบกูมิ อืมอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะถ่วงนะครับ มันไม่มีทางไป โอเค นี่ละ ปาตินี่ นี่มา นี่มา double touch ม้วน ปั่นโอ้โห ติดครับ โอเค เจายากเหมือนกันครับ เขาก็ เล่น เกมรับดีอยู่นะครับเนี่ย คอร์สมา โอ้เวลาข้อมูลออก เบโกมี่เบิร์นกลับมา โอ้โหอันนี้ จ่ายไม่ได้ครับมันผิดท่าครับ โอ้โหเบโกมี่ดักได้ครับ เบโกมี่แต่ก่อนผมไม่ได้ใช้เลยนะครับผมใช้แบ็กบุก ตอนนี้มาใช้แบ็กดีเฟนต์ก็ได้ใช้สักทีเบโกมี่ก่อนหน้านี้ว่าจะย่อยทิ้งแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แบ็กเลยแบ็กรับเลย โอ้โหตีเซฟ โอเคเบโกมี่ ติด โอเคตามแก้ตัวได้ บล็อกอีกโอเค ลางมาเนมากระชาก มาแล้วครับเนมาเครื่องติด เนมา ปาดโอ้โหปาดไม่ดีครับ ยังมงได้ครับโรดี้อ้าวไม่ใช่ปาตินี่ ม้วนม้วนม้วน และเรียบร้อยครับโอ้โหปาตินี่ โหดมากเลยนะครับเนี่ยปาตินี่เนี่ยผมชอบมากเลยตัวนี้สุดครับตัวนี้สุดๆเลยโอเคหนึ่งศูนย์ครับนำก่อนอ๋อหมดครึ่งแรกพอดีครับ มาครับมาต่อที่ครึ่งหลังครับเอโต้เคลียร์โรดี้ เวลา กลับมาที่โรดี้ เบโกมี่แทงมา โอเคปาตินี่ โหโดนแย่งได้พูโย โดนแท็กจากข้างหลังครับมาครับเนมาฝั่งเขาบ้าง เนมาหักกลับมา โหไม่ผ่านตูรามครับโรดี้ ลงล่างมา น่ะโดนแท็กอีกแล้ว ปูโย โอเคตูรามเรา เป็นมาที่เน เมสซี่กำลังจะพูด ลิ้นพันนิดหน่อยครับ โอเคบินไว้ โอ้โหอันนี้จะ fake shot โอ้ งงเลยครับเบนไว้ทำหน้าตาแบบเอ้ยอะไรเนี่ย โอเค วิกตอร์วาเดสเอ้ยมันชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้ โอเคเปิดขึ้นมา ปาตินี่ อ้าวไม่ใช่มาแล้วครับเนมา โอเคเป็นไว้ ปาตินี่
The attendance for this match was sixty thousand one hundred seventy-nine.
โอ้ โหปูโย สามรอบแล้วนะครับเนี่ย โอเคเคลียร์ก่อน เรติ โอ้ย โอเคนี่มา ปั๊บ อาชีพโอ้โหไม่ได้ว่ะ ตุลามโอเค เวลา ปาดขึ้นบนโอเคโรดี้ โรดี้เอาไงโรดี้ปาดโอ้โหเอโต้ ขี่เป็นไว้ ม้วนม้วนและ คอร์สมา เรียบร้อยครับโอ้โห ซามูเอลเอโต้กดท่าหน่อย นะครับเอโต้จะบินนะครับ นี่ โอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้เบนไว้เขาไม่ให้ดูครับเบนไว้ม้วนละเปิดขึ้นมาครับเอ็ดคอสซิ่ง ติดไหมน่าจะติดอยู่นะครับแต่ว่า เบนไว้ kicking power มัน เบาครับมันเลยดูเหมือนไม่ค่อยติดแต่ว่ามันติดอยู่อ่ะเป็นตัว อ่าเน็ตเวทครับ แล้วก็กัสตูโซตัวนี้นะครับเปิดได้ที่จริงอยากได้เปียโลนะครับแต่ก็ได้กัสตูโซก็ อ่ะที่แรกก็ ไม่ไม่เซ็งครับแต่ว่าก็เข้ามืออยู่ครับกัสตูโซก็ก็พอเล่นครับได้เล่นได้เล่น เพราะว่าอยากได้ปีโลครับ แต่ก็มาเล่นนี้ก็ชอบนะครับ ตอนเปิดแพ็คโรดี้ก็อยากได้จูดเบลลิงแฮมครับแต่ว่าได้โรดี้ก็ไม่เป็นไรครับเล่นได้ครับโหดเหมือนกันครับโรดี้ ขี่เขาเขียมา
On the field is
เอตา
number eight, Iniesta.
เขายังเอาเอโต้ไว้อยู่นะครับ
Substitution.
เอตา หืม เขาไม่แทงลงล่างครับ กาตุโซ เปโลเล่นมาที่หืมไม่ถึงอ่าโดนปูโยอีกแล้วครับปูโยนี่โหดนะครับเนี่ยอยากเล่นบ้างอยากลองเล่น เฮ้ยหืมเมื่อกี้ ทำไมล้ำหน้านะครับมีโอกาสโดนนะครับเนี่ย เฮ้ยหรือว่าตุลามันวิ่งทันมา
Substitution for Barcelona,
เมื่อกี้
number twenty-one, Pedri.
ผมไม่แน่ใจ
Coming on to replace him is number ten, Messi.
อาจจะยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ เกมนี้ แต่ก็เป็นเกมแรกของ ดี สาม โอเค กาตูโซ เน็ตเวท ดับเบิลโอ้โหไม่ติด ติดบล็อกครับโอเคเป็นเตะมุมครับ โอเคเดี๋ยวเบโลครับเปิดมุม ครับ อาชีพหน่อย โอ้โห อาราโคครับมงได้ครับสูงจัดครับอาราโคโอเคเราได้ทุ่มอยู่นะครับ วีเอล่า ทุ่มให้เน็ตเวทมงโอ้โหปูโยเขาดักไปแล้วโอเคเอโต้ เน็ตเวทแทงล่างมาเบนไว้ แล้วไงครับ คอร์สโอ้โหไม่ถึงครับแรงเกิน พอรันโดดไม่ถึงโดดแล้วแต่ว่ามันมันมาแรงครับ เวลติ เขาดีดล่างมาไม่ผ่านเบนไว้ครับ เอาบา นี่มา โอเคนิต้า
Four added minutes has been indicated.
เช็ค มานี่นี่ เนเวตมาที่ฟอรันอ่ะบัง โหจ่ายพลาดครับลูกนี้ เวลาดักกินโอเคเบนไว้ โหจะปาดให้หมดเวลาครับโอ้โห ก็นี่นะครับเกม เกมแรกของ Division สามนะครับก็ชนะ สองศูนย์ ครับก็ อาจจะยังไม่ตึงนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้โหดครับแต่ว่าก็ก็พอเล่นได้ครับ นี่
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it?
ดี อยู่นะครับเนี่ย ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมนะครับแล้ว ก็ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ครับขอแค่รับชมก็ ก็ดีใจแล้วครับก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับเจอกัน หารอบหน้าครับบ๊ายบายครับ